กเนาะ
โทรมาสองครั้ง
เป็นไงมั่งตอนโทรไม่มีรถเลย
ไม่มีรถเลยสเปคไม่ได้
นี่ลูกค้าวันนี้มาจัดตัว trinx นะครับ ตัวนี้ไปนะครับผม Rapid นะครับ สองจุดหนึ่ง นะ เป็นเฟรมคาร์บอนใช่ไหมพี่เอ้ยวันนี้มาที่ร้านเราครั้งแรกเลยป่ะครับ
ครั้งแรก
มาครั้งแรก
พอมามาได้เลยมาเจอพอดีเจอเนื้อคู่
อ่า อ่า อ๋อ เจอเนื้อคู่ มาไงมาครับ มาดูที่ร้าน ร้านเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคนะมาง่ายโล่งแล้วมีถนนให้ลองรถด้วย
มาง่าย อ่า มีให้ลองรถด้วยเนาะ จอดรถง่ายใช่ไหม
ดี จอดรถง่ายสะดวกผมว่ามาไกลหน่อย
ใช่ครับ อ๋อ มากันมาจากไหนครับพี่
<laughs> ดินแดงห้วยขวาง
ดินแดงห้วยขวางเข้าฝั่งของกทมเลย
วิ่งมาเลย แต่มาแล้วก็ไม่ผิดหวังน้องก็ดี
อ๋อมา รถสภาพเป็นไงบ้างพี่
รู้งี้มาต้องนาน
อ๋อ มาตั้งนานแล้ว
ใช้ได้สภาพใช้ได้บริการ
สวยเลยป่ะครับ
สวยตรงสเปค
ใช่ ที่ร้านก็จะมีรถให้เลือกแล้วก็ลองได้เนาะ
บานเลยครับที่เห็นนี่
ใช่
ส่วนหนึ่งนะครับมีชั้นสองด้วย
ครับ ใช่ครับ มี
นี่ส่วนหนึ่งนะมีชั้นสองด้วย
มีข้างบนด้วยเนาะ
ผมก็ไม่นึกว่ามีชั้นสอง